อ่ะ แล้วก็ถูกหนูสกปรกไล่ฆ่า หนึ่งพัน อ่ะ มีคน อาบน้ำให้คุณ อาบน้ำให้คุณด้วย อาบน้ำให้คุณด้วย โอ้โห เขาจะไม่ใช่หกชุดเหรอ ขอดูหน่อย รวยอีกแล้วรวยอีกแล้ว โอเค งั้นเราออกเดินทางได้เลย เราออกเดินทางไปที่ร่ำรวย โอ้ โอ้ ไม่มีใครเข้ามาเลย โอ้ โอ้ สิบทิศสู่สวรรค์ มาแล้ว มาแล้ว มีคนโง่โง่มาหรือเปล่า ฮ่า จบเกม ฉันคิดว่าเจ้านายไม่มีปืนแล้ว เกือบจะโดนเจ้านายเดี่ยวฆ่า เปิดตัว C E O ชีวิต สนุกมากที่ฐานทัพอวกาศนะพี่น้อง ชีวิต ทรยศ ทรยศสำเร็จ อะไรเนี่ย มันอะไรกัน ตอนนี้ฉันยังต้องทำอีกไหม ทำหน่อย ทำหน่อย อนุญาตให้ดำน้ำ อนุญาตให้ทิ้งของ งั้นฉันต้องทิ้งอันหนึ่งไป ฉันต้องทิ้งไททันไป ไททันหนักเกินไป อ่า การ์ดจอนี่มันโหดร้ายอะไร รถถัง ว้าว ไป ฉันต้องไปปิดเบรกเกอร์แล้ว ไปก่อนเลย ฉันจะไปฆ่าเจ้านายก่อน จากนั้นเราก็จะไปปรับปรุงสีดำกัน อ่า กระเป๋าหายไปแล้ว เซฟบลูยังไม่ได้เก็บช่างเถอะ ไม่เก็บแล้ว อย่าทำเลย อย่าให้หนูสกปรกไล่ฆ่า หนึ่งพัน อ่า หายหมดเลย